อันนี้ก็สวัสดีครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ เกิดอะไรขึ้นครับอันนี้เถ้าแก่ลำเอียงครับนี่ครับเถ้าแก่ครับ วิ่งแต่รถตัวเองครับ รถร่วมว่าไฮแลนด์ครับ เกิดอะไรขึ้นครับนี่ จอดหมดเลยครับรถร่วม ก็เพิ่งเคยเจอนี่นะครับ ลำเอียงเกินครับ ไม่ให้รถร่วมเราวิ่งเลยครับ อากาจักเฮ็ดอีหยังเลยนี่ อยู่กับโควิด สิบเก้า ครับ ยุคต่ำสุดของบ้านเมืองและของโลกของประเทศ ดูครับวิ่งคันเดียวเลยครับ ถ้ามันนี้นะรถร่วมน่าจะหนีหมดครับ ไม่ผ่านเลยนะครับ เบียร์งานเยอะอยู่แล้วครับ จุดต่ำสุดจุดพิษเอ่อ นี่นะครับจุดพีคสุดของ หลายๆอาชีพครับ ตกต่ำหมดครับตายกันทั่วหน้าครับ อย่างนี้คือคุณตื่นแท้ อันนี้ไม่น่าจะรอดครับ นี่ไม่ดีฝั่งพังเลยนะ ยอมใจเถ้าแก่ครับใจดำใจดำครับ รถไถของเถ้าแก่ครับออกมาใหม่ครับ ห้าเจ็ดครับห้าเจ็ด กินคนเดียวเห็นแขนเลยครับ ไปอาลาดครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
ทำไมไม่ให้รถร่วมวิ่งครับ
นะ
ทำไมไม่ให้รถร่วมวิ่งครับ
รถรถร่วมไม่ไหวเลยรถร่วมอ่ะ
ไล่ออกให้หมดครับ
วิ่งวิ่งไม่ได้เลยนี่ ตายหมดเลยรถร่วมอ่ะ
รถเถ้าแก่ก็จะตายแล้วครับ เดาครับ
เต้นไปเนาะ
เท่ไทยนี่ เท่ออมนี่นะ
หากินแต่ปากบอล
ต่อหาเงิน
เมื่อยล่ะ เมื่อยล่ะ
เพื่อน
หลายล่ะ
ได้หลายหลาย ไม่ผ่านครับ อันนี้คนฉีกตัวไม่ธรรมดาครับเถ้าแก่รถตู้นะครับ รถตู้สั่งจอดมาเป็นเดือนแล้วครับ ตายมับหมาครับ นี่ครับคนสู้ชีวิตครับ ไม่เลือกงานครับ เมียก็บ่เลือกครับเอาเลยเบิด เมียบ่เลือก เรียกว่าจอด มัดซบจังเลยวะ <laughs> มาดูห้าเจ็ดเรา ดันดินบ้างครับ แปลงครับแปลงแปลง ไม่เหลือเขาเดิมนะครับห้าเจ็ดคันนี้ โลภก็โลภเกินครับเถ้าแก่เรา เอาคนเดียวทุกอย่างเลยครับ เที่ยวสองร้อยครับเนี่ยใหญ่บอกครับรวมดันครับสองร้อยงานนี้ไม่มีในหน้าครับ หางานเองครับ แบบว่าคนมันงานเยอะนะครับ เดี๋ยวตายก่อนครับไม่ได้ใช้เงินเหมือนตายเบิดแล้วครับวันนี้โควิดกินเท่าเบิดแล้ว ดูแล้วก็ไม่น่าจะรอดครับ ขายครับคันนี้เจ้าบาท เจ้าบาทคันนี้ ขาย เปิดราคามาเลยครับ
สามสิบห้า
สามสิบห้าครับ สามสิบห้านี่ห้ามต่อนะครับ ถ้ามันไม่ขายตีมันครับ <laughs> หางจิฟฟี่ใหม่ครับนี่ เบิ้งที่ละเบิ้งมันนับเอาตัว มันกินผู้เดียวแข็งๆเลยครับ ดูเที่ยงครับดูเที่ยง โอ้เพื่อนได้ปั๊มคาดใหม่ตัวนี้ มันท่านได้ฝุ่นเกาะอยู่ปั๊มคาดเบิ้งเกียร์ครับ เกียร์กับเครื่องมันดีซ้ำกัน เกียร์ใหญ่มากครับ อันนี้น่าเล่นมากเกียร์ตัวนี้เกียร์นิ่ม ปั๊มใหญ่ครับ เค พี เจ็ดห้าครับ เบิ้งแกนมันไหม ไปเที่ยว
อาชีพ
ฮะ
อาชีพ
ผู้เดียวนะ
เฮ้ยเราอีก
มึงนี่ไหม แค่บอกมึงนะหาสิบสี่
ครับ
เราแกแดกผู้เดียวเลยครับหาสิบสี่เงินหมื่นแหละครับเครื่องมือครับ ไม่ให้เขาวิ่งแล้วยังให้รถร่วมทำกับข้าวให้กินครับเถ้าแก่เรา มึนครับคุณนะรถร่วมเฮ็ดกับข้าวให้กินเหมือนนี้ ของแลนเอาผู้เดียวแขนๆครับ ไอ้มันหอนนั่งไงมันหอนโชว์ไอ้มันหอน มันๆครับมันมึนๆครับ เดี๋ยวไปกินพักเที่ยงกินข้าวกันนะครับเพราะว่า รถร่วมทำกับข้าวให้กินแล้วครับ รถบริษัทหาเงินอย่างเดียว เอาออกให้ยัง ฮะ
เอาซื่อๆนี่
แก้ให้ยัง
มันอันงัดมัน ต้นไม้ต้นไหนต้นหนึงมันรอดบ่ได้เนาะมันก่อสองเทียแล้วกูย่านข้อมันขาดเว้ย
โอ้ เฮ็ดหาครับ
จัดไหมเดี๋ยวสิเปลี่ยนอีก
สามพันหา
สามฝ่าย
สามพันหาเบิดแล้วครับ เสียของขี่ได้เบิ่งเขี้ยมก็เขี้ยมมาอยู่มันหูอูดปูดเอ็ดเป็ดอยู่มันนี่ ตกราคาแล้วครับ
เอาเสียงบ่ดังเด้อมันดังไปตั้งนานอยู่อยู่นี่อยู่นี่ยาวกลับเสียงมันดัง
อืม เสียงมันหายเนาะ
อืม
อันนี้มันกล่องใส่หลังคาเด้อกล่องหูเฮา
อืม
อันนี้ก็แปลงครับเบิ้งเบิ้งเนี่ยเพิ่นแปลงครับ แปลงอย่างเดียวครับ ไปมือไหนวะกันนี่ สามสี่เจ็ดบ่ อันนี้ก็แปลงครับ ก็ให้ดูนะครับ ไอ้รถร่วมหัวแคบวิ่งไม่ได้สักคันครับ ได้แต่ตอนเดียวครับ นี่นะครับเสร็จเถ้าแก่ครับเถ้าแก่ฟาดไปห้าสิบห้าเที่ยวแล้วครับครึ่งวัน รถร่วมหมดสิทธิ์ครับ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ